เป็นการอธิบายว่ามันรันทดแร้นแค้นขนาดไหน อย่างแรกคือค่าวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่นค่ะหรือค่าน้ำมันในการใช้ปฏิบัติหน้าที่ที่ปีนี้ได้รับการจัดสรรมา สี่พันแปดสิบสอง ล้านบาท หารเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานีตำรวจทั่วประเทศตกสถานีละ สองแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งจากข้อมูลหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีพบว่าค่าน้ำมันเนี่ยมีสูตรคิดเป็นคำนวณชัดเจนนะคะรถยนต์ได้สูงสุดประมาณคันละ สามพัน บาทต่อเดือนนี่รถปฏิบัติหน้าที่ตำรวจนะคะท่านประธานต้องทำงานกันแทบจะทั้งวันทั้งคืนขนาดรถพวกเราปกติใช้วันใช้เดือนหนึ่งก็เติมเกิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว ให้ตำรวจมาเดือนละ สามพัน บาทดิฉันนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าตำรวจเนี่ยจะต้องประหยัดใช้กันขนาดไหนยิ่งไปกว่านั้นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะตำรวจได้งบสูงสุดอยู่ที่คันละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะท่านประธานมันน้อยขนาดไหนทุกท่านลองนึกภาพตามดูนะคะสายตรวจตู้ยามนี่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักๆทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีสองผัดผัดละ สิบสอง ชั่วโมงหลักๆจะใช้เป็นรถ ซี บี อาร์ สามร้อย คันใหญ่ๆแบบนี้ท่านประธาน จากการที่ดิฉันพูดคุยกับสายตำรวจในเขตพื้นที่นะคะ ก็ได้ร้องเรียนมาว่าเติมน้ำมันร้อยนึงเนี่ยคันวันนึงออกตรวจก็หมดแล้ว หรืออย่างสายตรวจจราจรนะคะมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอย่าง Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ซี ซี เนี่ยเติมน้ำมันร้อยนึงอยู่ได้สองวัน คิดเลขกันง่ายๆเท่ากับงบประมาณที่ให้มาพันหนึ่งต่อเดือนเนี่ยจะหมดไปตั้งแต่ครึ่งแรกของเดือนแล้วนะคะแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงในเขตพื้นที่ที่มีปัญหามากสายตรวจต้องออกพื้นที่ถี่กว่าปกติอาจจะอยู่ได้น้อยกว่านั้น อย่างช้าเลยขับประหยัดประหยัดก็อยู่ได้สักสัปดาห์ที่สามของเดือนไม่เกินนี้หลังจากนั้นทำยังไงคะท่านประธานหลังจากนั้นใครเข้าเวรแล้วน้ำมันหมดก็ต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่ายบางครั้งก็มีแบบที่ต้องไปติดเครดิตกับปั๊มน้ำมันสิ้นเดือนค่อยมาจ่ายทีหลัง เมื่องบหลวงมันไม่พอขนาดนี้ก็ต้องไปหารายได้พิเศษช่องทางอื่นค่ะช่วงไหนโชคดีหน่อยก็ได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจากการไปเช็คชื่อที่จุดตรวจตู้แดงที่ตำรวจจะต้องตรวจตาบริการประชาชนในจุดเสี่ยงพอได้เป็นสินน้ำใจมาเติมน้ำมันบ้างเป็นครั้งบางคราวจุดละห้าร้อยบ้างจุดละพันบ้างเหมือนกับว่าตำรวจจะต้องไปหวังเอาที่น้ำบ่อหน้าหารับทิปจากการไปให้ความคุ้มครองดูแลประชาชนแบบเป็นกรณีพิเศษ บางครั้งตู้แดงไม่พอมีตู้ดำด้วยนะคะนี่เท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องทางให้มีการเรียกรับประโยชน์หรือไม่ วันนี้เนี่ยปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานต่อเนื่องและถึงแม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทราบเป็นอย่างดีจึงได้มีการตั้งคำขอไปที่สำนักงบประมาณสูงถึง หกพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทแต่รัฐบาลก็จัดสรรมาให้เพียงเท่านี้ค่ะ สี่พันแปดสิบสอง ล้านบาทเพิ่มจากปี หกหก มา สี่ร้อย ล้านมากขึ้นกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะพออยู่ดีคือถ้าจะจัดสรรมาให้ใช้ไม่พอแบบนี้ก็รบกวนรัฐบาลทำให้ค่าน้ำมันถูกลงด้วยนะคะจะได้ไม่ไปเป็นภาระให้กับเงินในกระเป๋าสตางค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ปฏิบัติงานตัวจริง ไอเทมต่อไปค่ะท่านประธาน